ไอ้มีเงิน มีเงินแม่เจ็บ แม่เจ็บนะมีเงิน มีเงิน มีเงินหาแม่แล้ว มีเงินมาหาแม่แล้ว มีเงิน เงินมาหาแม่แล้ว มาแล้วหาแม่แล้ว มีเงิน กลับมาเล่นกับลูกนะคะ ดูลูกสิ ลูกทำให้แม่เป็นแผลเต็มมือเลย สวัสดีค่ะน้องมิกบีแล้ว มีเงิน มีเงินทำแม่เจ็บอีกแล้วนะ ดูสิเนี่ยเต็มแขนแม่เลยอ่ะลูก มีเงินบินเลย มีเงินไปบินแล้ว พูดได้ค่ะน้องมิก แต่ต้องใช้เวลานิดนึง เพราะว่า ไอสายพันธุ์ซันคอนัวเนี่ยค่ะ มันจะพูดได้ประมาณ 1-8 เดือนไหมคะ ไม่แน่ใจ นี่ ไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมแบบว่าแขนกี้เต็มไปด้วยแผลนะคะ คือเลี้ยงนกต้องอดทนจริงๆ เพราะว่า เนี่ยดูดิแผลเต็มแขนเลย เพราะว่านางแบบว่าเกาะและเล็บนางก็แบบ แหลมๆนะคะ มีเงิน มีเงินไปบินแล้ว มีเงินไปบินแล้ว one two three ไปเลย มีเงิน มาหาแม่แล้ว เก่งปะ ดูสิ กี้เลี้ยงแค่ประมาณ เกือบ3 อาทิตย์แล้วนะคะ ตอนแรกแบบว่าขนมันค่อนข้างที่จะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขนน้องจะเป็นแบบว่าปุยๆแบบว่ายังไม่ค่อยขึ้นนะคะ แต่มีเงินเก่งมาก มีเงินไปบินนะ เดี๋ยวแม่เรียกนะ มีเงินนะ มีเงินไปบินนะ ไปเลย มีเงินหาแม่แล้ว หาแม่แล้ว เก่ง เก่งปะ มีเงิน <laughs> มีเงิน โอ๊ย โอ๊ย นางติดคนมากเลยนะคะ เพราะว่า ตอนแรกกี้เลี้ยง2 ตัว แล้วทีเนี้ยมัน อีกตัวหนึ่งมันไม่ค่อยเชื่องนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะโตแล้วนะคะ โอ๊ย มีเงินแม่เจ็บ มีเงินแม่เจ็บนะ โอ๊ย เล็บมันค่อนข้างแหลมนะคะ ใครที่จะเลี้ยงนกก็คือต้องทำใจเลยดูดิ ความสวยคือติดลบแล้วนะคะ ตอนนี้เพราะว่าถลอกเต็มตัวเลยค่ะ ดูดิ ดูดิ โอ๊ย มีเงินแม่เจ็บ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ดูใหม่นะ ดูความเก่งของมีเงินนะคะ มีเงิน มีเงิน มีเงินไปบินเลยนะ 1 2 3 ไปเลย มีเงินหาแม่แล้ว เก่ง โอ๊ย รอดูก่อนว่า จะหาเพื่อนให้นายอีกตัวหนึ่งดีไหม มีเงิน โอ๊ย มีเงินขี้ โอ๊ย โอ๊ย เจ็บ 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 แม่เจ็บ มีเงิน คือตอนแรกที่ซื้อมาค่ะ ตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะติดเราง่ายอยู่แล้วนะคะ โอ๊ย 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 เจ็บ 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 มีเงิน มีเงินแม่เจ็บ โอ๊ย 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 มีเงิน มีเงินแม่เจ็บนะ มีเงินไปบินไหม มีเงินอยากบินไหม อยากบินไหม มีเงิน ใครที่จะเลี้ยงนกก็ต้องทำใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือขี้นะคะ ก็ พยายามแบบว่าเก็บขี้นิดนึง ถ้าเกิดเอาน้องมาเล่นนะคะ มีเงินไปไหน มีเงิน มีเงิน หาแม่แล้ว มีเงิน น้องกลัวกล้องนะคะ อันนี้คือแบบว่า ถ่ายครั้งแรกเลย ให้ดูมีเงินนะคะ นางร้องดังมากซันคอนัวใช่ค่ะ อะไรอ่ะ น้องกินอิ่มแล้วนะคะ กี้กลับมาป้อนตอนประมาณ 2 ทุ่มนะคะ โอ๊ย เนี่ย ใกล้ชิดเรามาก น้องจะเริ่มแบบว่าแทะแล้วนะคะ มีเงิน มีเงินบินให้แม่ดูหน่อยแล้ว มีเงินไปบินแล้ว มีเงินไปเลย หาแม่แล้ว อันนี้ฝึกแบบ นานมากประมาณ2 อาทิตย์กว่านะคะ น้องประมาณ2 เดือนได้แล้วค่ะ มีเงิน มีเงินหาแม่แล้ว มีเงิน ขึ้นมือแล้ว ขึ้นมือ อุ้ย น้องกลัวแล้ว น้องกลัวแล้ว มีเงิน มีเงิน หาแม่นะ มาเร็ว <laughs> มีเงิน แม่ขายหน้าเรานะ ทำไมมีเงินไม่กลับมาหาแม่ล่ะ แม่ขายหน้าแล้วนะ โอ๊ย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  ตอนแรกซื้อมา2ตัวนะคะแล้วก็หลุดไป1ตัว นี่ ก็คือ โยนไป2ตัวแล้วทีเนี้ยตัวเนี้ยมันกลับมาค่ะอีกตัวหนึ่งบินหนีไปเลย มีเงิน มีเงินไปบินนะ ดูนะดูนะ มีเงิน ไปเลยหาแม่แล้ว เก่งมาก มีเงินบอกว่าถ่ายอะไรวะ ถ่ายอะไรวะ พอแบบว่าเลี้ยงตัวเดียวมันเริ่มแบบว่าเชื่องแบบว่าติดเรามากขึ้นนะคะ มีเงิน มีเงิน มีเงินบอกว่าทำอะไรวะ ทำอะไรวะ อ๋ออ๋อ มีเงินฝึกบินก่อนเร็ววันนี้ยังไม่ได้ฝึกบินเลยแม่ไปทำงานมา อ่ะมีเงินไปบินก่อนเร็ว มีเงิน มีเงินไปบินนะ one two three ไปเลย
การศึกษา
อ๋อ ใครมีวิธีให้เล็บนางบอกว่าหายคมบ้างไหม เล็บเกาะแต่ละทีคือแบบว่าเขียวหมดเลยอะ เป็นรอยหมดเลยอะ
ในปี 2543 เป็นต้นมา และจะนำเสนอผลกระทบอย่างละเอียด
ของพี่หนิงมันบินกลับมาหาไหมพี่หนิง
ส่วนการชดเชยเยียวยาผลกระทบในระยะ5 ปีแรกระหว่างปี 2543 ถึง 2546
อ่ะไปใหม่มีเงินไปใหม่ เดี๋ยวมีเงินกลับมาหาแม่นะ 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 one two three ไปเลยมีเงินหาแม่แล้ว
ประชุมคณะอนุกรรมการชุด
เห็นไหม
ถูกส่งต่อไปให้
ได้ไหมได้ไหม
เพื่อรับผิดชอบเกณฑ์การเยียวยา และหวังว่าการแก้ไขปัญหานี้
ลูกแม่โอ๊ยโอ๊ะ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  โอ๊ะ ไม่ค่ะบินไปเลย มีเงินบินไปเลยไหม เวลาเล่นกับน้องก็ต้องบอกว่าเอาผ้าคลุมนะคะเพราะว่าน้องขี้เก่งมาก
การเกิดขึ้นของเขื่อนลำ
แต่ขี้นางก็ไม่มีอะไรก็มีแค่แบบอาหารเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ให้เกิดการประโยชน์
ใช่ไหม ใช่ไหมมีเงิน
ประโยชน์จากน้ำอีกด้านหนึ่งก่อให้เกิดผลกระทบหลาย
เนาะ ใช่ไหม
ซึ่งเครือข่ายของ
เดี๋ยวมีเงินไปบินให้แม่ดูนะ
ให้ศึกษาแบบ
วันทูดีไปเลย
การเขื่อนจากโคราชโฮจิมินห์ นะครับ
มีเงินรักแม่เนาะ
ถือว่าเป็นบทเรียน
คือไปลองปล่อยข้างนอกแล้วมีเงินก็กลับมานะคะ
ศึกษาผลกระทบให้ชัดเจนถึงความคุ้มค่า นะครับ
พอมีเงินรักแม่
จะได้รับความคุ้มค่าหรือไม่
อีกทีนึงอีกทีนึง
มาหลายโครงการ
เร็วไปบินอีกทีนึงให้แม่ดูเร็ว
กระทั่งปี
แล้วมีเงินกลับมาหาแม่นะ แล้วมีเงินกลับมาหาแม่นะไม่เอาไม่เอาไม่เอาบินให้แม่ดูก่อน มีเงินบินให้แม่ดูก่อนเร็ว one two three ไปเลย หาแม่เร็วเก่งมาก
ที่3นี้
คือนกก็ค่ะต้องพยายามฝึกมันนะเพราะตอนแรกกี้ก็ ซื้อมา3 วันแรกแล้วทีเนี้ยนางแบบ ไม่เชื่องเลย ก็คือถอดใจแล้วนะว่าจะไม่ฝึกแล้วกี้ก็ พยายามฝึกไปเรื่อยๆ พ่อก็บอกว่าเฮ้ยมัน ไม่ได้เชื่องง่ายๆนะเพราะว่า เราเอาน้องมาอย่างเงี้ยน้องก็ค่อนข้างที่จะโตแล้วแบบว่า45 วันขนคุมแล้วมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขนคุมแล้วนะคะ แต่ยังขนยังขึ้นไม่เต็มที่นะคะ ปีกยังขึ้นไม่เต็มที่ พอเราฝึกไปนะน้องก็เก่งขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆเริ่มกลับมาหาเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีเงินบินให้แม่ดูอีกรอบหนึ่งนะ บินให้แม่ดูอีกรอบหนึ่งนะมีเงินนะ น้องก็จะแงบเก่งนะคะช่วงนี้น้องจะฝึกแทะแล้ว นี่ ติดมาก มีเงิน เงินบินให้แม่ดูอีกรอบหนึ่งนะมีเงินนะ มีเงินไปเลย ไปเลย โอ๊ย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  เห็นไหมมีเงินเก่งจะตาย มีเงินเก่งเนาะ มีเงินเก่ง โอ๊ย <laughs> มีเงิน แม่เจ็บหมดแล้วอ่ะมีเงิน แม่เจ็บอ่ะมีเงินอ่ะ เก่งค่ะ เพราะว่าฝึกแบบว่า ฝึกตลอดนะคะ มีเงินจุกแล้วไหม โอ๊ยโอ๊ย มีเงิน ดูให้ดูแขนกี้ เจ็บมาก ดูดิ เห็นปะ เป็นรอยถลอกหมดเลยอ่ะ แต่คือยอมนะ เพราะว่ารักลูก ใช่ไหมมีเงินเนาะ แล้วมีเงินเนาะ ใช่ ต้องฝึกมันค่ะ ตอนเวลาจะกินอาหารนะคะ ต้องฝึกน้องมีเงิน มีเงิน มีเงินบินให้แม่ดูอีกรอบหนึ่งนะ 1 2 3 ไปเลย โอเค เก่งมาก วันนี้พอแล้วลูก โอ้ย วันนี้พอแล้วนะ หนูเก่งแล้วนะ มีเงิน มีเงินบอก เออ รู้แล้วว่าเก่ง แต่มีเงินเหนื่อยแล้วเนาะ
การดังกล่าวนี้ลักลอบลำเลียงยาเสพติดมาจากภาคเหนือ
ลาไปกับมีเงินนะคะ
จังหวัดชัยนาทและให้พระนั่งมาในรถด้วยเพื่อตบตาตำรวจ
บ๊ายบาย มีเงินบ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย